สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีวันเสาร์ครับ สวัสดีนะครับ เอ่อ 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 ไลฟ์สด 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 <laughs> พูดไปไม่เป็นเลย อ่าเดี๋ยวผมมาแชร์ประสบการณ์นะ ผมออกตัวก่อนว่าจริงๆอ่ะผมไม่เคยวิพากษ์วิจารณ์งานใคร แล้วก็ ไม่ได้ต้องการที่จะดิสเครดิตใคร แต่ผมอยากให้ ดูเอาไว้ นะครับแล้วผมก็ไม่ได้เอ่ยกล่าวถึงร้านผู้ใดผู้หนึ่ง นะครับแต่ผมต้องการแชร์ประสบการณ์ให้กับคนที่ต้องการติดตั้งเครื่องเสียง ให้ได้รับรู้ว่า เวลาที่เรา จะจ่ายเงินนะครับ มันต้องเริ่มต้นจากวิธีคิดแบบไหน แล้วทำแล้วมันถึงจะจบ ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบว่าเอามา เอาราคาเป็นตัวตั้งแล้วทำแล้วไม่จบ ทำออกมาแล้วไม่ได้ดังที่ที่เราคิด เวลาที่เราพูดคุยกันนะครับก็จะบอกว่า โอ้ยของฉันน่ะดังดี <coughs> ดังดีกว่าแรงกว่า นะครับ แต่สุดท้ายมาแล้วเนี่ยลองถามใจตัวเองให้ดีถ้าจะทำฟังดัง นะครับทำฟังดังด้วยเสียงดังแล้วฟังไม่รู้เรื่อง เสียงดังเอาดังอย่างเดียว เสียงเอาเอาดังแล้วดังฟังแล้วให้มันเป็นเพลงนะครับมันมีหลายองค์ประกอบในการที่จะ ทำการตัดสินใจที่จะเลือก เข้าไปร้านใดร้านหนึ่งเพราะว่าเราเองอะทำไม่เป็นปัญหาของลูกค้าเลยนะครับก็คือเราทำไม่เป็น แต่เราอยากได้ของถูก แล้วตามตามสมควรคุณภาพเพราะเรามีบัตเจ็ตจำกัด <coughs> ผมแนะนำเลย ว่าวิธีคิดนะครับถ้าเรามีบัตเจ็ตจำกัด ให้ดูจาก งานติดตั้งกับตัวสินค้า ว่าตามสมควรไหมนะครับแต่บางทีเนี่ย หลากหลากหลายราคามากเลยนะครับเราอ่ะต้องย้อนกลับมาดูด้วยว่า ตัวสินค้านั้นน่ะ มันจับต้องได้ไหมมันมีที่มาที่ไปไหม นะครับแล้วก็ดู ดูว่าตัวสินค้านั้นๆน่ะ แหล่งที่มาจริงๆอ่ะมันคืออะไร นะครับ อันนั้นน่ะมันมีข้อปลีกย่อยอีกเยอะแยะเลยนะครับแต่ว่าอันเนี้ยผมจะพามาดูอันนี้ก่อน คันนี้นะครับก็คือ เดิมทีเนี่ยก็เคยทำงาน เคยติดตั้งจากที่นี่ไปนะครับแล้วก็ เหมือนกับแบบว่า ไปทำ ที่อื่นมาไปอัพไปอัพไปอัพเกรดอย่างนี้ดีกว่านะครับ ใครอ่ะคุณไว้แคมรี่สวัสดีครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับก็คือ วิธีการตอนที่มาทำที่นี่เนี่ย ก็คือตอนนั้นยังไม่ได้เป็นชุดใหญ่ขนาดนี้นะครับยังไม่มีแอมอลังการขนาดนี้แล้วก็ ไม่ได้มีแบบ ใส่ใส่ใส่เป็นชุด เรียกว่าไม่ได้ชุดใหญ่ไปนะครับไม่ได้มีแอมมีอะไรไป ทีนี้มาดูมาดูงานที่ที่ทำไปนะครับ อันเนี้ยสายลำโพงเนี้ย ก็คือ เขาเขาเดินมาจากแอม นะครับ หลายวิธีการเนี่ย อ ชอบใช้วิธีการแบบอย่างนี้นะครับเขาเดินมาจากแอมเลยนะฮะแล้วเดินขึ้นมากับสายลำโพงตัวเดิมเอามาใส่เชื่อมกันกับสายลำโพงของตัวรถ นะครับก็คือเดินมาจากแอมมาเส้นนี้แหละ นะครับแล้วก็ใช้สายตัวนี้ออกวนกลับออกไปหารถอีกแต่ผมบอกว่า <coughs> นี่นะครับ ผมบอกว่า ตัวเนี้ย สายลำโพงชุดเนี้ยเดินขึ้นไปหา เครื่องเล่นวิทยุ ตัวนี้ นะครับเครื่องเล่นวิทยุตัวนี้ ทั้งๆที่เดินจากแอมจากตัวเนี้ยนะครับ แล้วเดิน ออกไปชื่อเนี่ยไปเข้าสายนู้น ความยาวเท่ากันเลย แต่ไม่เดิน แต่ไม่เดิน อันนี้ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเขามีเหตุผลอะไรที่เขาไม่เดิน ไม่แหย่เข้า แต่ผมบอกไว้เลยนะ เดิมทีนะครับ สายเนี่ยเวลาที่มันออกมาจากตัวเครื่องเล่นของตัววิทยุตัวเดิมเนี่ยรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะเป็นปลั๊ก มันจะเป็นปลั๊กนะครับแล้วก็ ร้อยท่อออกมา มาที่ตัวนี้ นะครับหรือนี่ แล้วก็ถึงจะมาหาตัวลำโพง นะครับ อันนี้ผมเดานะ สันนิษฐานเลย คือไม่มีความชำนาญและไม่มีประสบการณ์เรียนรู้ในเรื่องของพวกนี้ แล้วก็อีกวิธีอีกอีกอีกวิธีคิดหนึ่งคือขี้เกียจ ทำเอาไว้เพราะการที่จะรื้อชุดพวกนี้ครับมันต้องรื้อชุดปลั๊ก แล้วก็ต้องร้อยสายแหย่สายซึ่งเสียเวลามาก ค่อนข้างเสียเวลา นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันก็จะเป็นปลั๊กแบบปลั๊กปลั๊กตัวผู้ตัวเมียสอดอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ถึงจะร้อยสายนี้เข้ามามาหาตัวที่แผงประตูเพราะฉะนั้น ถ้าทำงานเอาไว เดินมาตรงนี้ดีกว่าครับ ไวด้วย โอเค <coughs> ทีนี้ผลทางเสียง ทีนี้ผลทางเสียง ถ้าไม่เอาคุณภาพ เอาแค่ดัง โอเค ดัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ดังแน่นอน ยังไงก็ดัง เพราะเราต้องการแค่ความดัง แต่เราไม่ได้ต้องการคุณภาพเสียงที่ออกมาแล้ว คือผมจะบอกว่าไงเสียงที่ที่คุณภาพเนี่ย มันต้องลองฟังอะแล้วคุณจะเข้าใจว่า มันเป็นเพลงเหมือนกันอะแต่ฟังแล้วไม่เหมือนกัน มันเหมือน ผมจะบอกว่าไงดีอะเสียงที่มีคุณภาพอะให้เอาผมผมบอกว่างี้ เปรียบเทียบจากอย่างนี้นะครับ นักร้องอะ <coughs> นักร้อง คนร้องเพลงเนี่ยว่ะผมใช้คำว่าคนร้องเพลง ใครๆก็ร้องได้ แต่มันจะมีคนคนร้องตามที่มันแบบเอ่อร้องร้องร้องเป็นเพลงเหมือนกันแต่ฟังได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งผมใช้คำว่าเปรียบเทียบอย่างนี้ให้ฟังนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเอาแบบดังเป็นแบบนี้ ซึ่งจริงๆแล้วสิ่งที่ถูกต้องคืออะไร สิ่งที่ถูกต้องเลยเนี่ยก็คือต้องออกจาก power amp นะครับ แล้วสายเนี่ยเดินเข้าไปใหม่ อ้าวทำไมต้องเปลี่ยนสาย สายมันก็คือสาย ผมบอกเลยครับ ในเมื่อเครื่องเล่นกำลังวัตต์เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นแบบ อาร์ เอ็ม เอส ของเขาแล้วเนี่ย ของเขาจะอยู่ประมาณ สิบแปด วัตต์ ไม่เกินเนี้ย เครื่องเสียงที่ติดมากับรถญี่ปุ่นนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะ รถญี่ปุ่นหรือรถกระบะ มันก็จะมีที่ที่เขาไม่มีแอมมาเนี่ย ถ้าเป็นเครื่องเล่นในตัวเนี่ย วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส ยังไงก็ไม่เกิน สิบแปด วัตต์ เพราะนั้นเวลาที่เขาใช้สายเนี่ยเขาใช้ สิบแปด วัตต์ แต่เวลาแอมที่คุณใส่เนี่ย คุณบอกคุณจะเอาแรงๆนะครับ คุณจะเอาแรงๆ ดูอย่างตัวอย่างนะ อันเนี้ยผมบอกว่าเขาเขียนเคลมไว้ว่า สี่ สี่ channel พันวัตต์ อันนี้ สิบแปด วัตต์ แต่ผมบอกเอาละ มันอาจจะเป็นตัวเลขที่คลาดเคลื่อน มันไม่ต้อง มันไม่ต้องเป็นเป็นถึงพันวัตต์หรอกครับ เอาแค่เครื่องเล่น อ่า power amp เนี้ยนะครับ หกสิบ วัตต์ เอา power amp อย่างเงี้ย หกสิบ วัตต์เนี่ย กับตัวนี้ สิบแปด วัตต์ สายมันก็คนละ คนละแบบแล้ว ไม่ต้องคิดเยอะเลย เพราะฉะนั้นที่ถูกต้องคือต้องเดินสายใหม่เนี่ยถูกต้องแล้ว แต่ไม่ใช่มาพ่วงกันกับตัวเดิมนะครับ เพราะนั้นเวลาที่เราเป็นเจ้าของรถเนี่ย บอกเขาเลย สมมตินะครับ เวลามาติดตั้งร้านเครื่องเสียง บอกเขาเลยบอกว่า พี่ผมขอไม่พ่วงกันกับสายลำโพงเดิมได้ไหม เพราะผมใส่แอมแล้ว แต่ถ้าเป็นเครื่องเล่นตัวเดียวใช้ของเดิมได้ครับ แต่ถ้าเป็นตัวใหม่ ใส่แอมแบบอย่างเงี้ย นะครับใส่แอมแบบอย่างเงี้ย นะครับบอกเขาเลย ไม่ต้องมาที่ผมก็ได้ที่ไหนก็ได้นะครับเรายืนดูเขาเวลาเวลาเราไปเลือกซื้อของหรือว่าเราเอารถเข้าไปทำอะครับบอกเขาเลยครับว่า ผมผมผมไม่พ่วงแบบนี้ได้ไหมผมขอแบบให้เขาแหย่เข้ามาตรงนี้แล้วก็ทำแล้วก็ออกที่ตัวลำโพงโดยตรง นะครับ อันนี้ฝากไว้เวลาที่ เรา อันนี้ไม่ใช่เป็นการไม่ไว้ใจกันนะ มาที่นี่ก็เหมือนกันครับที่นี่คุณคุณยืนดูได้เลย นะครับคุณก็ยืนดูสิ ว่าช่างเนี่ยเขาทำแบบไหนให้เราเขาทำยังไงให้เราวิธีการเขาทำกันยังไง นะครับ อีกอันนึงเวลาที่ เขา ยึดตัวอุปกรณ์ นะครับเดี๋ยวผมให้ดู เวลาที่ยึดพวกตัวอุปกรณ์พวก spacer ต่างๆถ้าเป็นแบบนี้ ผมถือว่ายังโอเคนะผมยังรับได้ อย่างเงี้ยนะครับเห็นขอบ นะครับเห็นขอบที่มันแบบ ชิดแนบสนิทนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัว เป็นตัวเอ่อ กันน้ำได้ดีพอสมควรแล้วก็เป็นอุปกรณ์มาตรฐานในการที่ทำใส่ตัวลำโพงถ้าอย่างนี้ใช้ได้ นะครับแต่ถ้ามันมีเสียงที่มันเป็นแบบอย่างเงี้ยครับเนี่ยอย่างตัวลูกรีเวทเนี่ยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย เวลาพอลำโพงมันสั่นนะครับมันก็จะสั่นตามมันก็จะแคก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 เวลาเพราะว่าลำโพงเราเปลี่ยนใหม่เบสมันเยอะขึ้นนี่ถูกไหมฮะ มันก็ตัวเนี้ยมันก็จะแคกตาม นะครับ แบบอย่างนี้นี่ก็อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยดูดิ นะครับเนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย ก็คิดดูเอาแล้วมันก็เนี่ยแค่เสียงแค่เนี้ยมันก็จะสะท้านสะท้านไปทั่วแผงเพราะนั้น เวลาที่เราติดลำโพงอะครับ เสียงที่ไม่ได้ดังจากตัวลำโพงผมถือว่าเป็นเสียงรบกวน นะครับอ่าแล้วลองไปดูฝั่งนู้น เนี่ยครับ <coughs> นี่เห็นสายไหมเนี่ย อันนี้สายที่เขาทำเข้ามานะครับ แหย่เข้ามา คืออย่างเงี้ยผมถือว่ามักง่าย นะครับแล้วก็ข้างนู้นเป็นอย่างหนึ่งข้างนี้อีกแบบหนึ่ง เนี่ยครับ แล้วอ้า ยึดแล้วอ้า เนี่ยครับเห็นรูไหมครับเห็นมือผมไหมเห็นนิ้วผมไหม เดี๋ยวผมให้ดูนะ เนี่ยมันอ้าผมไม่ใช่เป็นง้างของเขานะนี่ผมพยายามจะบีบให้เข้าไป เห็นไหมครับ อย่างเงี้ยผมว่าสองข้างอ่ะ ทำไม่เหมือนกัน สรุปแล้ว คุณจะเอายังไงคุณจะทำเป็นแบบนี้ ทั้งสองข้าง ก็ควรจะทำแบบนี้สองข้างหรือ แบบไหนเอาแบบไหนอย่างเงี้ยครับช่างทำบางทีเร่งไงรีบ ทำคนหนึ่ง ฝั่งนี้คนหนึ่งฝั่งนู้นคนหนึ่งแต่ ไม่มีการเทรนนิ่งมาว่าเวลาที่เราจะทำแบบนี้ ติดตั้งลำโพงแบบนี้ควรจะเป็น guideline ที่เป็นแบบไหน อย่างน้อยถ้าไม่ได้ training ก็ควรจะคุยกันก่อนอย่างเงี้ยนะครับว่า เออ อ่ะเราจะยึดกันแบบนี้นะเราจะทำงานกันเป็นแบบนี้นะแล้วแบบอย่างเงี้ยครับหา ถ้าถ้าคุณเจอแบบอย่างเงี้ย คุณต้องคุณต้องบอกเลยว่า ขอ ให้ ทำให้เราแบบสนิทหน่อย แต่เราไม่ได้เก่งกว่าช่างนะครับ มัน คือมันก็มีหลายแบบนะ แต่ว่าเราก็ดู คือ คนที่จ่ายตังค์อ่ะไม่ไม่ไม่โง่หรอกครับ เราก็มีวิธีจัดการของเราเพราะว่าเราเป็นคนเสียเงินไปแล้วเพราะนั้นคุณก็ต้องมีวิธีจัดการ กับร้านนั้นๆหรือช่างคนนั้นๆด้วยวิธีละมุนละม่อมนะคุณไม่คุณต้องไม่ออกคำสั่ง หรือ พูดแบบ เชิงแบบ เหยียดอะหรือดูถูกอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ดูถูกครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะทำช่างอะละช่างอะครับมันมีหลายประเภท เขาอาจจะทำตามความเคยชินอาจจะแบบอะไรอย่างเงี้ย เราในฐานะคนที่ไปซื้อ หรือเราเป็นคนที่จ่ายเงินและรถเป็นทรัพย์สินของเราเนี่ย เราก็ ต้องมีสิทธิ์ ที่จะอยากให้มันดี เพราะฉะนั้นการบอกกล่าว กับคนที่ทำให้กับเราอ่ะไม่ผิด แต่อย่าปล่อยเลยตามเลยแบบนี้ มันเพราะว่ามันออกมาเสร็จแล้วเนี่ยมันจะแบบมันจะคนที่ สูญเสีย คือคนที่จะเสียเยอะอ่ะคือฝั่งฝั่งคนจ่ายตังค์ไม่ใช่ฝั่งร้าน แต่ร้านก็เสีย อย่างเงี้ยครับผมถือว่าที่ร้านเขาเสียลูกค้าไปแล้วเพราะทำออกมาแล้วเสียงไม่ดี ทำออกมาแล้วมันไม่ใช่เพราะว่าวิธีการแบบอย่างเงี้ยครับ เฟสมันรั่วมั่งอะไรมั่งมันก็แล้วก็ยึดแล้วเวลาพอลำโพงมันดังมันก็แคลกเนี่ยครับพวกพวกนี้มันก็จะแคลก เนี่ยครับ <coughs> มันก็จะแคลกหมดนะ เพราะนั้นเวลาพอทำ ผมถึงได้บอกว่า เวลาที่ เราทำนะครับเวลาที่เราทำเนี่ย ตัวรถเองเนี่ยตัวงานโครงสร้างของตัวรถเองเนี่ยก็จะต้อง แข็งแรงด้วย ตัวโครงสร้างของตัวรถก็จะต้อง มีความจำเป็น อยากได้เสียงดีแต่ไม่ทำแบบโครงสร้างของรถนะครับ ปล่อยพลาสติก รวมๆไป ทำไป เบสกระแทกตรงนี้ อันนี้ดังแขกแขกแขกไม่มี เสียงไม่ต้องมีแรงอัดเอาแค่ดัง เสียงที่ดังให้มันดังอย่างเดียวไว้ ถ้าคุณอยากได้แบบนี้ ผมผมให้คุณนึกอย่างนี้ ตอนที่เขาบันทึกเสียงอะ นักร้องมันตะโกนร้องไหม แต่พอมาเปิดอยู่ในเครื่องเสียงรถเราแล้วอ่ะมันตะโกนร้องอ่ะ คุณว่ามันผิดหรือมันถูก <laughs> จบ จบข่าว ถ้ามันยังตะโกนร้องอยู่ แสดงว่ามันต้อง มี มีสิ่งที่ผิดปกติ นึกออกไหมครับเวลาลูกค้าที่ฟังดังนะครับ ถ้าคุณฟังแล้วรู้สึกว่าเสียงนั้นน่ะมันตะโกนร้องอ่ะ ฟังเปรียบเทียบเสียงฟังยังไงคุณฟังจากหูฟังก็ได้ฟังเปรียบเทียบจากหูฟังอะครับ ว่าเสียงเอาแค่จับเสียงนักร้องอย่างเดียว มันตะโกนร้องไหม ถ้ามัน ไม่ได้ตะโกนร้องแล้วฟังเสียงหูหูหูเปล่าๆของคุณเอามาฟังเสียงอยู่ในรถคุณอ่ะแล้วมันตะโกนร้องอ่ะ นั่นแหละครับผมว่ามันต้องมีอะไรผิด นะฮะ โอเค ก็ คันนี้นะครับก็เอามาให้ดู เอาไว้ให้เป็น เป็น เป็นตัวอย่างเป็นตัวเปรียบเทียบว่าเวลาที่เราจะติดตั้งเครื่องเสียงอะครับ เราต้องคิดถึงแล้วก็คำนึงถึงเรื่องอะไรบ้างนะครับคือ สุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่เสียเยอะที่สุดเนี่ย คือคนจ่ายตังค์กับ คือคนเป็นเจ้าของรถอะรถเสีย เสียเวลา เสียเงิน เสียความรู้สึก ส่วนผมในฐานะที่เป็นร้าน ผมก็เสียชื่อ นะครับเสียเวลาถ้าทำไม่ดีอาจจะเสียเวลาเหมือนกันในเรื่องของ ของช่างที่จะต้องมานั่งแก้นะครับผมเสียลูกค้าไป นะครับ ไม่มีใครได้ดี เพราะนั้นเวลาที่เราเลือก เลือกให้ถูกแล้วก็ทำ ทำทำกับร้านที่ ที่ดูจากผลงานที่ เขาทำงานไม่ใช่ดูจากผลงานที่ เขาขายของแล้วเอาราคาเป็นตัวตั้ง เพราะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่า สมมุติว่า ก็ผมมีงบเท่านี้ผมอยากติดนะ ติดให้สมส่วนติดให้สมดุลนะครับแล้วก็การเลือกตัวสินค้าเนี่ย เราก็เลือก ที่ มันมีที่มาที่ไปหน่อย นะครับ ที่สามารถจะจะเขาเรียกว่า สินค้าถ้าถ้าคนส่วนใหญ่ เลือกใช้ นะครับ ผมถือว่า มีชัยไปกว่าครึ่งอย่างเช่นดูตัวอย่างนะครับอย่างเช่นแบรนด์ แบรนด์ที่ ทุกคนให้การยอมรับที่ที่หลายๆประเทศเขาใช้กันอันนี้ผมถือว่าผ่าน นะครับหรือแบรนด์ไทยก็ได้ แต่ร้านค้าเนี่ย ร้านค้าที่เขาติดตั้งกันเนี่ยโอ้โหไปร้านไหนก็ติดแต่แบรนด์เนี้ยอันนี้ก็ติดแต่แบรนด์เนี้ยอันนี้ก็เป็นแบบเนี้ยหลายร้านค้าใช้แบรนด์นี้อย่างนี้ผมถือว่าใช้ได้ นะครับก็ลองเลือกดู นะฮะในเรื่องของ การที่จะติดตั้งเครื่องเสียงใกล้ปีใหม่แล้วนะครับก็ ก็ เวลาจะไปติดตั้งเครื่องเสียงโบนัสก็จะออกแล้ว นะครับก็เลือกดูติดที่ไหนก็ได้ครับ ร้านไหนก็ได้นะครับแล้วดูเป็นชุดโปรโมชั่นที่เป็นแบบไหนก็ได้แต่ทำออกมาแล้ว ก่อนทำคุยกันก่อนว่าจะทำเป็นแบบไหนมีเสียงให้ทดลองฟังไหม นะครับ แล้วก็งานติดตั้งเป็นแบบไหนกับชุดราคาเราเหมาะสมไหมแบบนี้ดีกว่าครับ พวกที่โอ้ยผมมาทำมาเยอะแล้วก็นั่นแหละครับ ผมเข้าใจครับว่าพี่ทำมาเยอะแน่นอนครับเปิดร้านมาพี่ก็ต้องทำมาเยอะได้ทำมาหลายคันแน่นอน แต่ผมไม่เห็นไง เพราะพี่ทำรถคันอื่นแต่รถผมอาจจะเป็นแบบไหนคุยกันก่อนว่าแนวทางการทำงานเป็นยังไงถึงไม่มีรถก็ดูรูปถ่ายก็ยังดีครับ มองด้วยตาเปล่าแล้วเราดูเลยครับ นะฮะก็ ฝากไว้ให้คิดครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ